ครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมนำเด้อครับบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเดี๋ยวนี้ เพราะบ่ค่อยได้มีเวลาถ่ายนะครับ ครับมื้อนี้ก็พามาเลาะเบิ่งเห็ดอยู่สวนป่านะครับ ว่าสิมีเห็ดกินได้ออกบ่นะครับ นี่ครับเห็ดมีหยังเนาะนี่กินได้บ่เนาะนี่เห็ด เห็ดอีหยังล่ะครับพี่น้องนี่ แม่นเห็ดกินได้เห็ดเบื่อนี่ ไปฮู้เรื่องเห็ดกะคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อครับ นะครับ ไปเลาะเบิ่งต่อนะครับตั้งนั้น โอ้นี่ครับพอแล้วครับเห็ดน้ำบากครับ บักอย่างงามเลยเนาะครับ นี่ครับ เห็ดน้ำหมากแดงนะครับ บ่ทันเก็บเนาะครับ ว่าต้องหาเบิ่ง ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ คันมันหลายแฮงจะสิเก็บเอานะครับคันพ่อแกง โอ้นี่ครับ ใส่ใบตาดดอกหนึ่งนะครับนี่ครับ อ่าเห็น สองสามดอกแล้วนะครับ หาไปเรื่อยนะครับ เพราะมันนี้เป็นปลายหญ้าคาเก่านะครับ ใต้ต้นตาดนะครับ เห็ดน้ำหมากสิมักออกนะครับ โอ้นี่ครับดอกหนึ่งครับ เกิดใต้ใบตาดนะครับ นี่ครับ อ่าเหมือนเห็นเรื่อยๆอยู่นะครับนี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดน้ำหมากด้วยครับ บางทีบางจังหวัดเพิ่นก็เอิ้นเห็ดกอแดงนะครับ แต่ว่าแถวบ้านผม เรียกเห็ดน้ำหมากนะครับ เห็ดน้ำหมากแดงนะครับ โอ้นี่ดอกหนึ่งครับ โอ้พอหลายดอกแล้วครับ มึงไปเรื่อยกันนะครับ ว่าจะได้พอแกงบ่นะครับ โอ้นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งนะครับ นี่ดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ สงสัยสิบานแต่เมื่อวานนี่แหละครับ พอเริ่มเหี่ยวไปแน่แล้วเนาะครับ พี่ดอกหนึ่งนะครับ ตัวนี้เหี่ยวไปแล้วนะครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ กำลังปรุงจุ่มนะครับเนาะ เห็ดน้ำหมากแดงนะครับ ดอกหนึ่งครับผม สองดอกครับฝั่งนี้ครับ แต่ใบตาดดอกหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อ๋อ สรุปแล้วพอหลายดอกแล้วนะครับ มาเบิ่งทางนี้มีออกบ่ครับ โอ้นี่ครับ หลายดอกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่ดอกหนึ่งครับ โอ้นี่ดอกหนึ่งนะครับนี่ นี่ครับ หลายดอกแล้วครับพอประมาณสิบ ดอกแล้วครับ พอประมาณสิบดอกนะครับ โอเคมีบ่ครับ โอ้นี่ครับดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งขึ้นอยู่นี่นะครับ ดอกบักใหญ่บักงามเลยนะครับ นี่นะครับ หาเบิ่งทั้ง ในเนาะครับ วันนี้เป็นสวนป่านะครับ สวนป่าเป็นป่าหญ้าคาเก่านะครับ แต่ว่ามาปลูกต้นตะเคียน มาปลูกกกไม้ไว้หลายครับ ตอนนี้เห็นสิบกว่าดอกแล้วนะครับ โอ้นี่ครับจุ่มหนึ่งครับ นี่แล้วครับเนาะ อ๋อพอหลายดอกแล้วครับมื่อนี้ นี่จุ่มหนึ่งครับ อืมกำลังออกจุ่มนะครับเนาะ เห็ดน้ำหมากแดงนะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมนำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ